ขนาดไหนก็ได้เข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้รถยนต์ไฟฟ้าจะชาร์จเมื่อไหร่ก็ได้จะไม่ชาร์จเมื่อไหร่ก็ได้ แบตเตอรี่จะจ่ายไฟเข้ามาจะอัดประจุเมื่อไหร่ก็ได้จะคายประจุเมื่อไหร่ก็ได้นี่ก็ปวดหัวตายนะไม่มีการคุยกันนั้นมันเลยต้องมีการขอข้อมูลกันระหว่างอุปกรณ์ต่างๆใน Smart Grid นะผ่านตัว network ที่เป็นการสื่อสารนะซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังยังอยู่ในวุ้นอีกเช่นเดียวกันนะครับยังไม่มีข้อกำหนดชัดเจนว่าจะมีการสื่อสารข้อมูลอะไรบ้างจากแหล่งพลังงานหมุนเวียนจากตัวรถยนต์หรือตัวแบตเตอรี่ แต่เป็นแนวคิดนะครับเทรนด์ที่ นักคิดเขาคิดกันอยู่หรือว่าคนที่ทำ smart grid คิดอยู่ก็คือ ต้องเอาข้อมูลมานะ smart grid นี่คืออาศัยข้อมูล ดึงขึ้นมาเยอะๆแล้วก็มาจัดการ บริหารจัดการไอ้ตัวโครงข่ายหรือ grid ให้มีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นเราจะเห็น สองเส้นเสมอใน smart grid คือเส้น วงรอบที่เป็นเครือข่ายข้อมูลเหมือนอินเทอร์เน็ตกับอีกอันหนึ่งวงรอบที่เป็นเรื่องของการไหลของพลังงานนะครับ อ่าตอนนี้เราเข้าไปที่ตัว พลังงานหมุนเวียนก่อนแล้วกันนะครับพลังงานหมุนเวียนอันนี้ก็เอาภาพสวยๆมาให้ดูเฉยๆก็ปัจจุบัน เราเริ่มจะเห็นการลงทุนอย่างจริงจังในด้านของพลังงานหมุนเวียนนะครับโดยเฉพาะเท่าที่ผมติดตามข้อมูลเนี่ยคือพลังงานแสงอาทิตย์คือตัวโซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าเราดูข่าวติดตามข้อมูลจากหลายๆที่จะพบว่ามีการลงทุนเยอะมากทางด้าน พลังเซลล์แสงอาทิตย์หรือ พี วี เรียกย่อๆนะครับมีการอนุมัติโครงการเยอะแยะเลยมีการตั้งบริษัทมาเยอะแยะ แล้วก็หลายบริษัทก็เริ่มติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ขนาดประมาณสักสามเมกะวัตต์ในหลายๆพื้นที่ในประเทศไทยภาคอีสานบ้างภาคเหนือบ้างคงเป็นสิบ สิบโครงการ มันก็เห็นปริมาณการนำเอาพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้มากขึ้นนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าตัว ไอ โซลาร์เซลล์หรือพลังงานแสงอาทิตย์มันเป็นระบบที่ติดตั้งง่ายที่สุดนะครับถ้าพูดกันโดยโดยโครงสร้างไม่มีอะไรเลยนะครับซื้อแผงโซลาร์เซลล์มามีโครงสร้างทางทางโยธานิดหน่อยให้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ได้ที่เหลือก็เดินสายไฟผ่านอุปกรณ์ที่เรียกว่า power electronic เมื่อสักครู่นี้จ้ำเข้าไปกับหม้อแปลงของการไฟฟ้าภูมิภาค แค่นี้ทางระบบมันก็จบไม่เหมือนกับ พลังงานประเภทอื่นซึ่งมันอาจจะวุ่นวายกว่านั้นเซลล์แสงอาทิตย์เนี่ยติดตั้งอาจจะค่อนข้างง่ายเพียงแต่ว่าต้องมีพื้นที่เพราะมันใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะอย่างในรูปนี้นะครับจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่ก็จะใส่พื้นที่กว้างๆนะครับในการติดตั้งแผงเซลล์แสงอาทิตย์ อีกอันหนึ่งที่ก็มีการพยายาม นำมาติดตั้งแล้วก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังน้อยมากถ้าเทียบกับแสงอาทิตย์ก็คือพลังงานลมนะครับ พลังงานลมก็ก็มีติดตั้งที่ ลำตะคองบ้างที่สทิงพระที่นครศรีธรรมราชบ้างก็ขนาดประมาณ หนึ่งถึงสอง เมกะวัตต์นะโดยคร่าวๆก็ยังน้อยนะครับ ลมตัวหนึ่งที่เราเห็นเป็นกังหันลมก็ขนาดใหญ่ที่ติดตั้งเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง เมกะวัตต์เนี่ยเทียบกับโซลาร์เซลล์หนึ่งไซส์ประมาณสักสามเมกะวัตต์นะ เพราะฉะนั้นพลังงานลมที่ยังเข้ามาน้อยมากเมื่อเทียบกับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับถ้าเราดูตัวเลข ในการติดตั้งแล้วก็การขออนุญาตเนี่ยจะพบว่าแสงอาทิตย์เนี่ยมีการติดตั้งเยอะแล้วก็มียื่นคำขอ เข้ามาในในให้กับการไฟฟ้านี่เยอะจนกระทั่งปัจจุบันรู้สึกจะหยุดรับแล้ว <laughs> รู้สึกจะหยุดก่อนไม่ไหวละมันเยอะเกินนะครับที่จะรับได้ก็ จะเห็นตัวเลขนะครับอันนี้ก็เอามาให้ดูว่าถ้าเราดูในแถวคอลัมน์ที่สองเนี่ยโซล่า E ก็คือทางด้านไฟฟ้า H ก็คือทางด้านความร้อนก็จริงๆโซล่าเนี่ยมันหรือแรงแสงอาทิตย์เนี่ยมีการใช้งานในสองลักษณะ คือเอาพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมาใช้ในรูปของแปลงเป็นไฟฟ้าก็คือพวกโซลาร์เซลล์ที่เราเห็นกันอีกอันนึงคือเป็น เอาความร้อนมาใช้นะครับอันนี้เราก็เห็นตามชนบทที่ใช้พลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์มันเป็น solar thermal หรือ solar heat นะฮะนั้นก็มีอยู่สองลักษณะนะครับขึ้นกับว่า อันสุดท้ายอยากได้พลังงานในรูปแบบไหนถ้าอยากได้ความร้อนก็อาจจะใช้ระบบที่เป็น solar thermal ก็เป็นอีกแบบหนึ่งไปแต่ถ้าต้องการไฟฟ้ามาใช้เหมือนไฟฟ้าที่เราได้จากการไฟฟ้าก็ต้องเป็นโซลาร์เซลล์นะครับแต่ทั้งสองอันก็เห็นว่า มี พี วี หรือโซลาร์เซลล์เนี่ยเยอะเยอะค่อนข้างเยอะกว่าเพื่อนนะครับ แต่โดยในเชิงนโยบายของประเทศเนี่ยเราจะพบว่าประเทศหรือนโยบายระดับประเทศ มีแนวโน้มที่อยากจะไปทางด้าน ไบโอแมสหรือชีวมวลนะครับเพราะว่าเราเป็นประเทศเกษตรกรรมนั้นเราก็มีผลผลิตต่างๆที่เป็นเศษวัสดุทางด้านการเกษตรเยอะนั้นในเชิงนโยบายประเทศก็พยายามผลักดันตรงนี้เยอะอยู่แต่ว่า มันก็มีข้อจำกัดเพราะว่า เราผลิตได้เท่าไหร่ก็ มีเท่าไหร่ก็ผลิตก็ได้ไฟมาระดับหนึ่งถ้าอยากได้แกลบมากขึ้นชานอ้อยมากขึ้นอะไรมากขึ้น มันก็ต้องแทนที่จะเอาของที่เหลือแต่นี่กลายว่าอาจจะไปไปปลูกพืชพลังงานแทนอันนี้ก็ ต้องระวังนิดนึงเพราะว่า ถ้ามันเอา วัสดุเหลือใช้จากผลผลิตจากการเกษตรของเรามันก็ไม่เป็นไรมันเป็นแต่บวกเพราะมันเหลือใช้ก็ไม่รู้ไปทำอะไรจะไปทิ้งไปเผามันก็สู้มาปั่นไฟดีกว่า แต่ถ้าไปสนับสนุนมากๆจนในที่สุดมันก็หมดแล้วนะที่มีอยู่ในมือปัจจุบันถ้าดูตัวเลขรู้สึกว่าจะ แกลบกับชานอ้อยเข้าใจว่าผลักดันจนค่อนข้างใช้เกือบหมดที่มีอยู่ในปัจจุบันแล้วเริ่มตันแล้วพูดง่ายๆนโยบายระดับประเทศก็จะเริ่มไม่สนับสนุนแกลบชานอ้อยที่ผมเคยเห็นข้อมูลเพราะว่ามันวัตถุดิบมันเริ่มไม่มีแล้วที่จะป้อนเข้ามาเพิ่มจากที่สามารถติดตั้งได้ นะท่านั้นถ้าเกิดเราหันไปผลิตว่า ผลิตพืชพลังงานแทนพืชพลังงานก็จะไปแย่งพื้นที่พื้นที่การเกษตรอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องคิดให้ดีเหมือนกันว่า เราเรา ต้องระวังปรากฏการณ์นี้เพราะว่าอันนี้เป็นที่ถกเถียงเหมือนกันนะครับเรื่องเรื่องพลังงานเรื่องนี้มันเป็นไม่ใช่ขาวกับดำต้องระวังเรื่อง ผลกระทบ พอเราพูดพืชพลังงานปุ๊บมันก็แย่งพื้นที่การเกษตรแล้วก็ใน ถ้าเราไปสำรวจเรียกว่าตัวเลขเชิง ความหนาแน่นของพลังงานต่อพื้นที่เนี่ย ความหนาแน่นพลังงานต่อพื้นที่ของพืชเนี่ยจะต่ำพูดง่ายๆคือเราใช้พื้นที่ในการปลูกพืชหนึ่งต้นรู้นะแล้วเอา ไปผลิตน้ำมันมาเป็นเชื้อเพลิงมาเป็นการปั่นไฟหรืออะไรเนี่ย เทียบกับสมมติเราใช้พลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์อะไรพวกนี้พลังงานแสงอาทิตย์จะพวกนี้จะได้พลังงานต่อพื้นที่เนี่ยเยอะกว่า แต่ประเทศเราแน่นอนเป็นประเทศเกษตรดีก็ในแง่เกษตรแต่ในแง่ของพลังงานต่อพื้นที่นี้ต่ำนะครับถ้าเป็นพืชพลังงานนะครับจริงๆก็ต้องคิดหลายมิติเวลาเราถกเถียงเรื่องของนโยบายเรื่องพลังงานนะครับอันนี้ก็ก็พูด เสริมไว้นะครับ อันนี้มาดูเรื่องการเชื่อมต่อนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกนะถ้า จะต่อพวกพลังงานหมุนเวียนเข้าไปในระบบก็ต้อง คุยกันมีข้อตกลงกันหน่อยนะครับอันนี้สไลด์นี้ก็แสดงถึงตัว ภาพของพลังงานจากเซลล์แสงอาทิตย์ที่เป็นแผงๆนะครับเวลาจะเชื่อมต่อเข้าไปในระบบของการไฟฟ้าภูมิภาคซึ่งเป็นเสาไฟอยู่นะครับทางด้าน ซ้ายมือเนี่ยก็ต้องผ่าน อินเวอร์เตอร์นะครับที่เป็นกล่องสีแดงๆตรงกลางแล้วก็ผ่านหม้อแปลงแล้วก็ต่อเข้าไปในสายไฟของการไฟฟ้าระดับ ยี่สิบสอง เค วี เป็นต้นนะครับ นี่คือโครงสร้างคร่าวๆนะครับให้เห็นไอเดียว่า มันมีการเชื่อมต่ออย่างไร อันนี้คือภาพใหญ่เลยนะครับตั้งแต่ ภาพ ถ้าดูมันจะละเอียดมากนะครับพอดีเมาส์ ในระดับล่างอันนี้คือภาพตั้งแต่ระดับ ระบบ ผลิตไฟจากข้างบนคือของการไฟฟ้านะครับส่งลงมาเป็นผ่านเครือข่ายระบบสายส่งแล้วลงมาที่ผู้ใช้ไฟภาพนี้ก็จะมีการเอ่อเรียกว่าอะไรมีผู้ใช้ไฟแล้วมี การติดตั้งอะไรทางพลังงานหมุนเวียนในระดับผู้ใช้ไฟได้ด้วยนะครับ การติดตั้งพลังหมุนเวียนเนี่ยมีหลายหลายระดับนะครับทั้งระดับส่งและระดับจำหน่ายระดับส่งหมายถึงว่าที่ระดับแรงสูงถ้าพูดง่ายๆคือถ้าเป็นระดับเรียกว่าอะไร โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ก็มักจะติดตั้งในระดับ แรงดันกลางถึงสูง นะครับแต่ถ้าเป็นตัวเล็กๆก็อาจจะติดตั้งในระบบแรงต่ำแรงต่ำหมายถึงว่าสามร้อยแปดสิบโวลต์สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเพราะฉะนั้นมัน พลังงานหมุนเวียนที่ต่อเข้ากับระบบเนี่ยมันต่อได้ในหลายๆจุดและแต่ละจุดก็ต้องมีระเบียบหรือว่ามาตรฐานในการกำกับที่แตกต่างกันนะเพราะฉะนั้นที่เขาแบ่งเป็นสองส่วนนี้ก็หมายถึงว่ามีมาตรฐานในการเชื่อมต่อในระดับส่งและระดับจำหน่ายเนี่ยแตกต่างกันถ้าเราไปดูต่างประเทศเขาก็จะแบ่งพิจารณาสองประเด็นนี้อยู่เหมือนกันว่าพลังงานหมุนเวียนไปเชื่อมต่อในระดับแรงต่ำหรือแรงสูงนะครับ มาตรฐานออกมาก็จะต่างกัน นี่เป็นตัวอย่างของผมหยิบเอามาบางส่วนอันนี้คือมาตรฐานการเชื่อมต่อ ของ การไฟฟ้าในปัจจุบันของเรานะครับ ของ วี เอส พี พี นะครับ ว่าเชื่อมต่อในระดับ ยี่สิบสอง เค วี บ้าง สามสิบสาม เค วี บ้าง เอ่อเชื่อมต่อไปแล้วต้องกำลังมีข้อจำกัดว่าไม่เกินเท่าไหร่ต่อสายป้อนอย่างเช่น ยี่สิบสอง เค วี ไม่เกิน แปด เมกะวัตต์ สามสิบสาม เค วี ไม่เกิน สิบ เมกะวัตต์อันนี้ก็เป็นข้อจำกัด ที่มาจากการระบบของการไฟฟ้าซึ่งมีอยู่ปัจจุบันก็ดีไซน์ไว้อย่างนี้นะครับว่าสายป้อนหนึ่ง หนึ่งสายป้อน ไม่เกินแปดหรือสิบเมกะวัตต์อันนี้เป็นของภูมิภาคนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นระดับแรงต่ำ ก็จะมีข้อกำหนดเช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าจำนวนจำนวน วี เอส พี พี ก็คือพลังงานหมุนเวียนมองง่ายๆนะครับต่อสายป้อนก็มีข้อกำหนดเหมือนกันอย่างเช่นสี่ไม่เกินสี่ในระดับยี่สิบสองหรือสามสิบสาม เค วี นะครับแต่ว่าถ้าเป็นระดับแรงต่ำไม่มี limit อย่างนี้เป็นต้น นะครับ ตอนนี้เรามาดู อันที่มุมล่างซ้ายเรียกว่าความถี่นะครับ ความถี่ เขาก็มีข้อกำหนดนะอย่างเช่นว่า ต้องทำงานอยู่ในย่านความถี่ปกติของเราก็คือห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับแต่ถ้าความถี่ของระบบเนี่ยมัน อยู่นอกย่านปกติก็คือ สี่สิบแปดถึงห้าสิบเอ็ด เกิน ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที ต้องตัดตัวออกจากระบบ นะครับอันนี้ยกมาเป็นเคสที่ว่าลองให้ชี้ให้เห็นประเด็นบางอันนะครับ คือปกติแล้วเนี่ยปัจจุบัน กริดโค้ดหรือที่เรียกว่ามาตรฐานการเชื่อมต่อหรือข้อกำหนดการเชื่อมต่อเนี่ยจะมีลักษณะค่อนข้างจะมองพลังงานหมุนเวียนหรือพวก distributed generation เนี่ยเป็น อะไรที่ไม่พึงประสงค์ หมายความว่ามักจะเป็นตัวก่อปัญหาใช่ไหมครับพอมีอะไรนิดหน่อยปลดตัวนี้ไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าการไฟฟ้าจะคุ้นเคยกับการจัดการอะไรที่ควบคุมได้ด้วยตัวเอง นั้นเวลาเกิดความปัญหาในระบบนิดหน่อยปุ๊บเนี่ยก็อยากจะให้ทุกอุปกรณ์ในระบบเนี่ยควบคุมได้ด้วยตัวเขาเองละแต่ถ้ามีพวกพลังงานหมุนเวียนพลังงานแสงอาทิตย์จ่ายอะไรเข้ามาในระบบโดยที่เขาไม่สามารถที่จะไปควบคุมมันได้เขาก็รู้สึกไม่ปลอดภัย ต่อการ มาบริหารจัดการโครงข่ายเพราะฉะนั้นมาตรฐานโดยปัจจุบันของประเทศไทยโดยเฉพาะและหลายๆประเทศเนี่ยจะใช้วิธีว่าถ้ามีความผิดพร่องเกิดขึ้นในระบบ จะปลด จะขอให้พลังงานหมุนเวียนเหล่านี้ วี เอส พี พี เนี่ยปลดตัวเองออกไม่ว่าแรงดันผิดไปจากระบบมากความถี่ของระบบเริ่มมีปัญหาเมื่อไหร่เนี่ยให้ปลดตัวเอง ปลดเพื่อที่ที่เหลือการไฟฟ้าบอกเดี๋ยวผมจัดการเองถ้าพูดง่ายๆปัญหานี้ผมเคยจัดการไปแล้วตอนที่พวกคุณไม่อยู่ งั้นเวลามีปัญหานี้ผมก็อยากให้เหมือนเดิมคือเอาพวกเอาพวกที่ควบคุมไม่ค่อยได้เอาออกไปก่อนแล้วที่เหลือเขาบริหารจัดการได้ด้วยความความรู้ประสบการณ์แบบเดิมๆ แต่อันนี้เนี่ยจะมีปัญหาในกรณีที่พลังงานหมุนเวียนมีปริมาณมาก ถ้ามันเป็นตัวนิดๆหน่อยๆปลดไปก็ไม่เป็นไรเพราะถือว่ามันเป็นส่วนน้อยในการผลิตไฟฟ้าแต่อย่างตัวเลขที่อาจารย์ได้บุญพูดนะครับ ในอนาคตถ้าเรามีพลังงานหมุนเวียนเข้ามา สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในระบบ แล้วเกิดแรงดันหรือความถี่ในระบบมันเพี้ยนปุ๊บเกินขอบเขตที่เขากำหนดแล้วบอกทุกตัวปลดหมดเลยเพราะมาตรฐานบอกให้ทุกให้ปลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กำลังการผลิตไฟฟ้าจะหายไปจากระบบทันที ลองจินตนาการภาพนะ อยู่ดีพลังงานไฟฟ้า โรงไฟฟ้ามันหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากระบบมันจะทำให้เกิดความโกลาหลมากนี่คือสิ่งที่ การ ทุกประเทศกลัวละตอนแรกๆพลังงานหมุนเวียนมานิดๆไม่กลัว ไม่อาจจะเปอร์เซ็นต์หนึ่งเนี่ยบอกหายไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ การไฟฟ้าบอกไม่รู้สึกอะไรเพราะปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงของโหลดผู้ใช้ไฟก็เปลี่ยนแปลงพอสมควรหายไปแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทันทีทันใดเขาก็ไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหา แต่ถ้าเกิดการนำ พลังงานหมุนเวียนมาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่มันมันชักไม่ง่าย นะมันไม่ง่ายละหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่ก็เขาก็บอกว่าอันตรายละเพราะฉะนั้น โค้ดแบบเดิมๆเนี้ยเริ่มมีปัญหา นั้นในต่างประเทศก็มีการเคลื่อนไหวที่จะปรับเปลี่ยนมาตรฐานการเชื่อมต่อไม่ใช่ว่ามีปัญหาปุ๊บให้ปลดพลังงานหมุนเวียนออกนะครับมีปัญหาแล้วให้ช่วยกันหน่อยเขาเรียกเป็นบทบาทที่ไม่ใช่เชิงรับนะเป็นบทบาทเชิงรุกคือเหมือนเหมือนสมาชิกในสังคมมีปัญหาแล้วคุณออกไปก่อนนี่ไม่ใช่มีปัญหาแล้วไอ้คุณเข้ามาช่วยผมหน่อยอันนี้คือบทบาทของมาตรฐานในอนาคตมันจะเปลี่ยนไปนะครับ นี่ผมไปเร็วๆหน่อยแล้วกันนะครับ อ่าลองลองนี่หยิบมาตรฐานในอนาคตมันมีหลายประเด็นมากที่ผมยกมาเป็นแค่ตัวอย่างนะครับอย่างเช่นความถี่เปลี่ยน นะครับ ความถี่เปลี่ยนความถี่เนี่ยส่วนใหญ่ในทางวิชาการเราก็บอกว่าความถี่ในระบบมันขึ้นกับสมดุล balance ระหว่างไอ้ กำลังไฟฟ้าที่ผลิตได้กับ ปริมาณผู้ใช้ไฟว่าใช้ไฟตรงนั้นเท่าไหร่ถ้าผลิตมากกว่าใช้ ความถี่มันจะขึ้นแต่ถ้าผลิตน้อยกว่าใช้ ความถี่มันก็จะตกอันนี้คือคือลักษณะสมดุลของ ระบบไฟที่มีอยู่นะครับ ใน ในอนาคตนะครับตัวพลังงานหมุนเวียนหรือ distributed gen เนี่ยเขาจะต้องบังคับให้มันทำตัวเหมือน ถ้าในสไลด์ก็เขียนว่า conventional power plant หมายถึงว่าเหมือนโรงไฟฟ้าปกติของการไฟฟ้าปัจจุบัน โรงไฟฟ้าปกติทำงานอย่างไรเจ้าพลังงานหมุนเวียนที่เชื่อมต่อเข้ามาในระบบก็ควรจะมีพฤติกรรมเหมือนโรงไฟฟ้าทั่วๆไปที่การไฟฟ้าบริหารอยู่ในปัจจุบัน นะครับ เพื่อเพื่อเพื่อจะได้เหมือนกับ active คือให้มีบทบาทเชิงช่วยกันมากกว่าที่จะมองอันนั้นมันเป็น ผู้อื่นนะ นั้นในกรณีของความถี่สมมติว่าถ้าความถี่มัน ขึ้นสูงเกินตอนนี้เห็นว่าความถี่มันขึ้นห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดจะไปห้าสิบสองเนี่ย ปกติก็หมายความมาสะท้อนว่าอะไรครับถ้าความถี่สูงขึ้น ผลิต มากกว่าใช้ใช่ไหมความถี่มันเลยสูงขึ้นผลิตมากกว่าใช้ แสดงว่าต้องลดกำลังการผลิตลงถึงจะดึงความถี่ลงมาได้ นั้นปกติก็ต้องไปลดกำลังการผลิตเพราะฉะนั้นในอนาคต มันก็จะต้องมีข้อกำหนดว่าถ้าเห็นความถี่ในระบบสูงขึ้นให้ ลดกำลังการผลิตของ คุณนะ ทุกคนช่วยกันนะถ้าเห็นความถี่สูงขึ้นช่วยกันลดลดกำลังการผลิตลงซะเพื่อจะได้ช่วยกัน regulate ความถี่ของระบบกันหน่อยอันนี้ก็คือตัวอย่างแนวคิดง่ายๆนะครับ อันนี้ถ้าเราดู curve ก็จะเห็นว่าข้อกำหนดในอนาคตจะมีพูดเรื่องของกำลังการผลิตกับความถี่อันนี้เป็นมาตรฐานในเยอรมันถ้าเราไป มีหลายประเทศไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นยกตัวอย่าง มันจะมีข้อกำหนดอย่างนี้เยอะแยะเลยในตัวมาตรฐานถ้าเราไปเปิดมาตรฐานของทั่วโลกดูนะฮะความสัมพันธ์ระหว่างความถี่ที่ในระบบตอนนั้นกับกำลังที่คุณต้องจ่ายเข้าไปในระบบมันมี limit อยู่แค่ไหนมันก็เป็น curve กำหนดให้เลยว่าอีกหน่อยในอนาคตคุณต้องดีไซน์ระบบของคุณให้สอดคล้องตามมาตรฐานนะนะครับ อันนี้มาตรฐานลักษณะนี้จะเริ่มบังคับใช้มากขึ้นแล้วครับโดยเฉพาะในภาคพื้นยุโรปอันนี้ของเขามันมีการนำเข้ามาเยอะเพราะฉะนั้นเขาก็เริ่มบังคับอย่างจริงจังโดยเฉพาะในเยอรมันในสเปนหรืออะไรเนี่ยนะครับของเรายังไม่มีนะครับอันนี้อันนี้เป็นเอาตัวอย่างมาจากต่างประเทศ อันนี้ในแง่ของกำลังงาน อีกอันนึงนะครับ ที่จะได้ยินบ่อยๆก็คือตอนเกิดความผิดพร่อง อย่างเช่นปกติสายไฟเมื่อมีการลัดวงจรอยู่เป็นระยะๆตามเครือข่ายนะครับมันมีอุบัติเหตุ กิ่งไม้ไปพาดโดนสายไฟเกิดการลัดวงจรอะไรต่างๆก็ทำให้ไฟมันตกในบางพื้นที่เรียกไฟกระพริบนะครับ เราจะบางทีเราอยู่บ้านเราก็เห็นไฟกระพริบเพราะมันอาจจะมีการอุบัติเหตุเกิดขึ้นในบางพื้นที่ไกลๆแล้วมันก็ทำให้ แรงดันในระบบหลายๆจุดเนี่ยมันเปลี่ยนแปลง ถ้าแรงดันเปลี่ยนแปลงก็ เกินขอบเขตที่กำหนดปัจจุบัน ข้อกำหนดในหลายประเทศก็บอกว่าให้ตัดตัว พลังงานหมุนเวียนออกเหมือนกัน อย่างที่บอกอันนี้ทำไม่ได้แล้วในอนาคตถ้าแรงดันตกเกิด fault ขึ้นในระบบ ขอให้พลังไอพลังงานหมุนเวียนเหล่านั้นยังอยู่นะยังอยู่เหมือนโรงไฟฟ้าปัจจุบันนะสายไฟตรงไหนช็อตไม่ใช่การการไฟฟ้าก็ไม่ได้ไปปลดโรงไฟฟ้าของเขาออกเขายังต้องอยู่เหมือนกันนั้นกระแสลัดวงจรยังไหลยังไงก็ต้องให้มันเกิดสภาพอย่างนั้นเหมือนโรงไฟฟ้าปกติอันนี้ก็คือลักษณะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเหมือนกันว่า พลังงานหมุนเวียนจากโซลาร์เซลล์เอ่ยกังหันลมเอ่ยเนี่ยเวลามันเกิด short circuit อยู่แถวไหนมันก็ยังอยู่ในระบบแล้วมันก็จะจ่ายกระแส เข้าไปในระบบถึงแม้มันจะมีภาวะลัดวงจรหรือ short circuit แต่ว่ามันมีข้อกำหนดนะครับว่ามันจ่ายอย่างไรไม่ใช่มัน จ่ายแล้วไปทำให้ระบบแย่ลง มันจ่ายเพื่อ พยุงระบบให้อยู่ได้ไม่ให้ล่มสละให้ล่มนะครับ อันนี้เราเรียกว่า Fault right through ก็คือการทำงานผ่านช่วงที่มันเกิด fault ในระบบ อันนี้เป็น topic ใหญ่ในเรื่องของพลังงานหมุนเวียนที่เชื่อมต่อว่าต้องมีฟังก์ชัน fault right through นะ ตอนนี้ถ้าเราไปดูอย่างเช่นหลายบริษัทที่ผลิตโซลาร์เซลล์อินเวอร์เตอร์ของโซลาร์เซลล์ก็จะนำโค้ดเหล่านี้ไปใช้ละบอกตอนนี้ผม ขายอินเวอร์เตอร์ของผมมี ฟังก์ชันอย่างนี้แล้ว เวลาเขาขายในยุโรปนะ ตอนนี้เขาเริ่มโฆษณาแล้วว่าฟังของเขามีฟังก์ชันอย่างไรนะครับ อันนี้ผมข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่ลงรายละเอียด เพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลามากนะครับ เดี๋ยวค่อยซักถามกันถ้ามีข้อสงสัยนะครับ ในเกี่ยวกับโค้ดก็คงพอเห็นภาพว่าในอนาคตการเชื่อมต่อมาตรฐานการเชื่อมต่อปัจจุบันกับอนาคตจะจะแตกต่างกันพอสมควรนะครับ แต่ก็ ยังไม่มีข้อสรุปนะครับ ทุกประเทศก็กำลังปรับปรุงมาตรฐานกันอยู่นะก็เป็นข้อมูลแจ้งให้ทราบว่ามีการปรับปรุงอยู่ และในอนาคตประเทศไทยก็อาจจะต้องปรับปรุงเหมือนกัน ก็ไปพร้อมๆกับ smart grid ที่จะเกิดขึ้นนะครับในอนาคต อันนี้มาพูดถึงตัวแหล่งสะสมพลังงานนะครับ พลังงานที่สะสมในระบบ เ เกิดที่จำเป็นเพราะว่าแหล่งพลังงานของเราเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้อย่างที่เล่าไปตอนต้นๆนะครับ อันนี้ภาพนี้แสดงถึงการผลิตไฟในส่วนต่างๆของระบบไฟฟ้าในของเราเนี่ยหลายๆที่เนี่ยก็ควบคุมได้ แต่หลายๆที่โดยเฉพาะ วี เอส พี พี ที่อยู่ทางด้าน ด้านนี้นะครับ อันนี้มันจะอะไรที่ควบคุมไม่ได้ แล้วก็มามาไปไปอย่างที่บอกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมาพูดเรื่องการสะสมพลังงานในโครงข่าย นี้การสะสมพลังงานในโครงข่ายเนี่ยมันมีหลายระดับสะสมในระดับแรงดันสูงๆหน่อยนะครับ หรือตรงกลางๆหน่อยแถวสถานีไฟฟ้า หรือว่าสะสมที่ผู้ใช้ไฟบริเวณชุมชนนะมันก็มีหลายระดับที่เขา พูดคุยกันนะสะสมใครเป็นคนสะสม ถ้าสะสมในระดับใหญ่ๆ อย่างเช่นเขื่อนนี่ก็เป็นการสะสมพลังงานแบบหนึ่งนะครับ สะสมพลังงานในน้ำ นะครับ น้ำก็มีพลัง